ไอ้นี่ก็เจ็ดไปแล้วพี่น้องเออปลากดกับมีแม่ปลากับมีปลาแย่งพี่น้องแล้วก็ปลาติ้งพี่น้องเออแล้วก็เนี่ยนี่พี่หลวงจงตำปลาโจรต่อไปกับ พูดพี่น้องอ่าพูดกับโจรเกี้ยวมันออกดีพี่น้องเออ ตัวเดียวตามมาเล่นะครับว่าพี่หลวงจงปลาไปแกงหรือกับ โลนี่พี่น้องแรกคือนะแกงพี่น้องเอ้ยตัวเดียวให้หยวบหยวบไปเรื่อยครับเดี๋ยวพี่หลวงจงป้าครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้พี่หลวงจงแกงพี่น้องเอ้ยแกงปลากดกับแกงปลากดที่พี่หลวงจงไปโลมาพี่น้องเอ้ยแรกคืนไปยิงกับจอมมันกับพี่น้องแล้วก็พี่หลวงจงแกงตอดออดิบพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่จอมนาวกับแล้วก็จอมก้ามเปียกกายนี้จูรสกับ แล้วก็เครื่องกับเกยพี่หลวงจงโกรกไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้อง ตั้งตาขอนกับ ตั้งไปเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำพี่น้องเออ ใส่พอประมาณนะครับ อ่าก็ใส่เหลาตัวเดียว แล้วก็ตักเครื่องพี่น้อง จากตรงหลางไอ้ทหารเลยพี่น้อง จาดเอ็นก็ว่าดีกันเราหลางจากหลางกรอกนี่ครับอ่า ตักเครื่องก้นพี่น้องเออพี่ล่วงกาไว้อย่างดีแล้วครับเลยตักกับสดเลยเครื่อง เรื่องแปลกเลยพี่น้อง ตักออกมาหลางกรอกคิดครับ เตะไปเลยพี่น้องเอ้ย อืมเตะไปเลยครับ กดน้ำก้าวกันกับ วันนี้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยก้นไม่ตกไล่วันแล้วครับไอ้มันเดือดพี่น้องเอ้ยตัวเดียวเราก็ อ่าแกงเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยเลยตา แล้วก็ปีล่วงจงใส่ออดิบโกนกับออดิบกับปีล่วงจงต่ำมาอย่างดีพี่น้องเอ้ยออดิบรสๆน้ำมันเราไม่ต้องใส่หมากพี่น้องเอ้ยแต่แกงออดิบมันกับเพราะว่าน้ำในออดิบมันจะออกมาครับมันจะเละล้นนั่นพี่น้อง ในก้าวกับ ไม่ต้องแก็บนะครับ รอสักแป๊บนะครับเดี๋ยวกาปีล่วงจงไปให้เลยตำโกนพี่น้องเอ้ยกาปีล่วงจงคอยมาใจปรากฏพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าโอดิบตำตายจุกแล้วพี่น้องเอ้ยกาปีล่วงจงใจน้ำจำนาวมันจะมีปิ้วกับเวลาเราแกงเนี่ย คนจะไม่ก่อนนั่นพี่น้องเขาจะเอาต้านนั่นไงครับเขาจะเอาต้านกล้วยปะเนี่ย เอาไปจุ่มพี่น้องจุ่มเพื่อว่ากาปิ้วกับกาปิ้วจมนาวกันพี่น้องแต่ก็เราเหลือกใจเอาเลยครับที่ดำดำโลก อ่าใส่ไปเลยครับ เลตาพี่น้องเอ้ยได้ อ่ากาปีล่วงจงใจน้ำจมก้ามเปียกนิดนะครับแต่ว่าอย่าใจหมากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจมนาวมันนั่นอยู่แล้วเราใจน้ำจมก้าม อ่ากับน้ำจมนาวไว้ตัดกับ กขั้นตอนต่อไปกับพี่หลวงจงใส่ปลากับพี่น้องปลามันจะส้มพี่น้องเออกับพี่หลวงจงแต่ย่อยใส่ไปเรื่อยๆนะครับใส่ไปเรื่อยๆพี่น้องเออ อ่า เดี๋ยวนะครับแต่พี่น้องนี่ อืม อ่า คนเบาๆนะครับกวนเบาๆรอให้น้ำแกงปลาสุกสักแป๊บนะครับแล้วก็เราค่อยมาใส่เครื่องปรุงกันสักนิดพี่น้องเออปลาสุกแล้วพี่น้องเออเละตะกับอืม แล้วก็พี่หลวงจงใส่แป้งหวานพี่น้องใส่เครื่องปรุงพี่น้องเออ อ่าพี่หลวงจงใส่น้ำตาลก่อนนะครับพี่น้องอย่าใส่มากพี่น้องเดี๋ยวมันจะ หวานครับ อืม แล้วก็พี่หลวงจงใส่แป้งหวานครับ โรยไปเลยครับพี่น้อง อย่าใส่หมากนะครับใส่หมากเจ็บหมากใส่หน่อยเจ็บหน่อยครับ แล้วก็เกลือพี่น้องเออโรยไปเลยครับอย่าใส่หมากกับกลัวเก็บ อ่า เลตาพี่น้องเลที่สั้นน่ากินพี่น้องเอ้ยเลตาครับ ปลาจมร่มพี่น้องเอ้ยยวบยวบพี่น้องเอ้ยเลตาครับปลากดพี่น้อง อืม แกงสุกแล้วพี่น้องเอ้ยกาพี่หลวงจงลองจิ้มเล่นะครับว่ารสชาติปันปลื้มมั้งพี่น้อง เอาปรากฏว่าพี่น้อง เลตาพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ ลองเล่พี่น้องเออ สดครับ ยวบยวบพี่น้องเออ อืมอืม จ่ายมือนะครับพี่น้องพอดีพี่หลวงล้างมือร่างอันแล้วครับ อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม ขอบคุณนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับขอบคุณที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ยวบยวบพี่น้อง